สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะทำอะไรดีนะ ก็ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาเศษๆแล้วครับ สิบแปดนาฬิกาหกนาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยดูเวลาแล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Genshin Impact มานานนะ หลังจากที่ผมได้โพสต์ซูเปอร์ซัดลงไปอะว่าผมขึ้น rank สง่าราศีในตำนานไปแล้วนะครับ แต้ม rank แรกก็จะอยู่ที่ สิบ คะแนนนะ วันนี้เดี๋ยวเราทำอะไรดีตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอาไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็สรุปก็คือ quest ของอินาซุมะเนี่ยก็จบลงเรียบร้อยนะครับ จบ quest ที่อินาซุมะแล้วนะครับ ก็จะเข้าซูเมรุต่อ แต่ดันต้องมาติด quest โลกซะงั้น นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หอบิสอยู่นะครับ เราจะไปทำอะไรดี นี่ไงมีรางวัลออกการสำรวจด้วยครับ quest ประจำวันอยู่ที่ โอ้อินาซุมะ อันนี้ทำอะไร ปราบปรามมันซะ อันนี้ผู้ลุกละผู้ลุกลานใต้ฟ้ากว้าง ก้าวไปให้เร็วทะลุพิกัด อันนี้น่าจะต้องเอาเรือไปนะ นี่ครับเรือเราอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมอินาซุมะ นี่แล้วตอนนี้ก็มีดันเจียนตัวนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ เอ่อ โกลเด้นเฮาส์อันนี้ของชายนะครับ ตรงนี้ก่อนเนี่ยจด
I see the value in my own work.
โอเค สี่จุดสอง น่าจะมาแล้วนะครับ
But I
นี่เกม นี่ครับ สี่จุดสอง สี่จุดสอง โอเค แบบสอบถามเหรอ
Also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine. I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties.
แล้วก็ อ๋อ อันนี้มันดันเจียนที่ อ๋อ อันนี้ได้รับพิมโมเจม อันนี้ไปท้าทายที่ไหน โถงเบาปัญญา โอเค รางวัล Battle Pass โอเค หรือว่าเราจะลุยหอบีสิกดีไหม <laughs> โอเค อ่า เข้าดันเจียนดีกว่านะครับ ไปเข้าดันเจียนกัน นี่ ไปเข้าดันเจียนกันดีกว่านะครับ เข้าดันเจียนดีกว่า นี่ Temple of the First สบายครับ ไปเลย เลเวล ยี่สิบ อันนี้ก็ทำ quest ต้นๆนะ น่าจะเป็นช่วง เอ่อ คลิปแรกหรือเปล่าครับ ที่ว่าได้ลง dungeon นะ หรือไม่ใช่ อ๋อ อันนี้จำได้ว่าแบบมัน มันเหตุการณ์หลังจากที่เราไปเจอ โอเค อันนี้ เฮ้ยเฮ้ยโดนไฟเต็มๆ อันนี้อะไรกันครับเนี่ย โอ้มีระเบิดด้วยทำอะไร โอ้ เหลือตรงนี้ ตรงนี้ต้องทำยังไง ดันมาเจอวัตถุดิบ อ๋อ นี่ไงจะถังระเบิดละ อ้าว มันปีนไม่ได้ เอาไงดีเข้าดันเจียนนะ โอเค เข้าดันอื่นดีกว่า ไม่ได้แบบว่า อ่า คือ ผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะผ่านไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปฮะ ตอนแรกว่าจะเข้าดันเจียนนะ แต่ผมรู้สึกว่าไม่น่ามีอะไรทำนะ หรือว่าทำ quest ดี นี่ครับ แต่ quest โลกเราจะติดอยู่ตรงนี้เนี่ย มุ่งสู่ชาซึม นี่นะ ผนึกซ่อนเร้นเกตดารา แอบไปตี monster ดีกว่าครับ เดี๋ยวไปตี monster แล้วก็ทำ quest ไปด้วยเลย quest ประจำวันนะครับ บาง quest นะ ถึงจะได้ทำ อ้าว
Wheel of Life.
โอ้ แย่แล้ว monster จับได้หนีก่อนดีกว่า โอเค งั้นเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ Windrise One Way Aster ดูดิ มีเพียบเลย เอาไว้เลื่อนขั้นรีเทอร์ครับ อันนี้ โอเค มาเพิ่มเลือดตอน Windrise พอดี เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนครับ ว่าเลื่อนขั้นได้ยัง อยู่ตรงไหน โอเค เลื่อนขั้นได้แล้วนะครับ โอเค ครบ เลื่อนเลย โอเค เพิ่มเลเวล โอ้ เยอะเลยครับ โอเค เลเวล หกสิบสาม ไม่ได้ใช้งานอันนี้มานานแล้ว <laughs> ก็เลยมีเยอะ แต่ไม่รู้ว่านะว่าจะถึงเลเวล เจ็ดสิบ เลยหรือเปล่าครับ ในเมื่อมี หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ ไม่ถึงนะครับ นี่ครับ ถึงแค่ หกสิบเจ็ด เท่านั้นเอง มันไม่มีถังระเบิดเหรอ ถามจริง
Quietly now.
มา มาตรงนี้ โอ้ โดนด้วยเลย
Gotcha.
นี่ ตี monster ถังระเบิดอีกครั้งดีกว่านะครับ หรือว่า โอเค รู้ละ เราไปตีตัวดอกไม้ตัวนี้ไปเลื่อนขั้นกันนะครับ น่าจะตีได้ประมาณครบหนึ่งร้อยก็อาจจะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองดูครับ โอ้โห มาตีตรงถังระเบิดตรงนี้ก็แสดงว่าน่าจะเจอ อ่า ฮีดิคิวแน่นอนครับ หลบก่อนนะ โอเค โอ้ เรียบร้อย
Really?
อ๋อ ยังเจอตัวน้ำแข็งอยู่ อ๋อ อ๋อ มันชาร์จไฟฟ้า
Busted. Take it easy. Quietly now.
Check this out.
หืม อ้าว โดนตบ อ้าว
Settle down.
น่าจะตีได้สามรอบนะถึงจะได้ หรือเปล่าครับอันนี้
Bow your head.
โอเคได้แล้ว กะว่าจะทำ quest นะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบอยากจะตีตัวเลไลน์นี้นะครับ โอเคไปทางไหนต่อโอ้โหเดินไปไกลเลยตอนนี้ อ๋อนี่ไงมันอยู่ใกล้ๆนี่ตรงนี้ก็ยังเป็นมอนสเตอร์อยู่นะ โหเรามาตีตรงนี้ด้วยเราจะเจออะไรครับ รู้สึกว่าจะเป็นหมู่โจรหรือเปล่าครับ อ้าวฮีดิครูเหรอ
Busted.
แหละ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 กันเยอะเลยเยอะเลยนะ
Silence!
โอ้ my god เจอตัวพืช
Gotcha.
Bow your head.
เอาเกือบติดโดนหนามแล้ว เอา
Silence!
เรียบร้อยฆ่าต่อเนื่อง โอเคอันนี้ครั้งที่ สองแล้วครับ โอเค ต้องไปฝั่งนันเจียน เกือบโดนหนามนะครับเมื่อกี้ ดูเลไลน์ก่อนเหลือร้อยยี่สิบ โอเคไปตีอีกเลย อันนี้ได้เจอหมู่โจรหรือเปล่านั่นไงหมู่โจรจริงด้วย
Bow your head.
Quietly now.
You're open! Settle down! You're open!
Silence! What you got? Have a little taste.
Gotcha!
Have a little taste. Fry! Bow your head. I got careless. Come again. Fry!
Quietly now.
โอ้โห ตีตัวนั้นไม่โดนเลย
Silence! The wrong test subject.
Gotcha!
Bow your head.
โอเค เสร็จแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็อาจจะได้แล้วนะ เลื่อนขั้นอีเทอร์ครับ เพิ่มเลเวลอีเทอร์เลย โอ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นเองถึงจะหกสิบเก้า แสดงว่าต้องตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อ ต้องตีอีกครั้งหนึ่งโอเค ไปที่ Star Forest อ๋อ นี่ โอเค เจอตัวตัวเลไลแล้วครับ อยู่ตรงนู้นเลย ต้องว่ายน้ำตรงที่ Star Forest นะครับ ใช้พลังงานด้วย หืม ว่าไงเจออะไร โอ้ โอ้โห ลูกอันตราย เสียงแกได้เกมมาก ใส่เลยใส่เลยใส่เลย นี่เละหมดเลย โอ้โห โผล่มาข้างหลัง
Quietly now.
โอ้โหยังเจออีกนะครับ
Gotcha!
โอเค เดินไปไกลเลยตอนนี้ น่าจะอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้ ตอนนี้เดินไปไกลเลย Storm Terror อันนี้ตัวอะไร แปดตัว โอ้ มีคู่ มาทางข้างหลังอีก โอ้ ยังจำเป็นจะต้องตกน้ำด้วย ทำให้มอนสเตอร์ทั้งหมดตกน้ำ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ใช้ผิดตัวอีก โอ้
Silence!
โอ้ นั่นไง โอ้ นี่ไงสองตัวเลยนะ เจอพระเอกสองตัวเลยนั่นไงตัวกระจาย
Quietly now.
ปิดไฟ ปิดไฟ เอา
Bow your head.
Busted.
เรียบร้อยตายไปตัวหนึ่ง
Quietly now.
Silence!
โอเค เรียบร้อย โอเค ดูซิว่าจะเลื่อนได้หรือยังนะ หรือว่ายัง เหมือนเดิม แสดงว่า ยี่สิบแปด นะครับ โอเค เราไปตีรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ โอ้ ติดกันเลยนะครับ หรือว่าจะเอาอันนี้ของแถมดีนะครับ โอเค ไปที่ Stormberry Point เลยครับ อ้าว เจออีกแล้ว โอ้ เจอตัวเมื่อกี้อีกแล้วครับ
Busted.
Settle down.
Quietly now.
โอ้โหระดับตัวบิ๊กบอม
Bow your head.
Busted.
Silence!
Gotcha. I didn't
Settle down.
Busted.
Oh my god
Wow.
โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ ผมไม่ใช่ดิ นี่ไง โอเค ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เจ็ดสิบ โอเค เดี๋ยวไปเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดที่ Star Fail เล็กนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Genshin Impact ในวันนี้นะครับ ทุกคนผมผมหวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ